เอ๋ ชุติมาเผยรักครั้งใหม่หลังจากเลิกกับฟอง ศุภกิจในวัย 55 ปี ปิดฉากรักช้ำไม่มีรีเทิร์นแล้วค่ะสำหรับเอ๋ ชุติมา ขยันนานั่นเองแต่อดีตแฟนหนุ่มฟอง ศุภกิจหลังจากที่เลิกลากันไปแล้วเป็นประเด็นร้อนแรงถึงต้องฟ้องร้องนั่นเองล่าสุดเอ๋นั้นก็ได้จบไปไม่ฟ้องนั่นเองสำหรับจบไปอย่างสวยแต่ก็อภัยให้เพื่อมีอนาคตที่ดีถือว่าเป็นการตัดสินใจห่างปล่อยวัดนั่นเองไปเลยค่ะนอกจากนี้ก็สาวเอ๋นั้นก็ได้ปล่อยอัปเดตและสถานะหัวใจในตอนนี้ก็ยังโสด 100% นั่นเองเช่นเดียวกันแต่ตอนนี้ก็แฮปปี้กับชีวิตที่โสดมากๆค่ะและฮอตและแดงสุดๆถึงขั้นต้องมีคนต่อแถวจีบกันถึง 40 คนเลยทีเดียวค่ะแต่ตนก็แอบติดใจว่าสาวหล่อที่แพ้เขาเราะแค่เอาใจเก่งนั่นเองแต่ก็อย่างไรก็ต้องอยู่แบบโสดๆไปก่อนนั่นเอง